Action สวัสดีครับ วันนี้ทางครอบครัว Piman เอ่อจะมาจับฉลาก สำหรับผู้โชคดีที่ได้รับบัตรเข้าชมเอ่อการแข่งขันฟุตบอลมหากุศล Charity Super Match ระหว่างชุดทีมชาติไทยพบกับทีมสโมสรขอนแก่น เอฟ ซี ครับ ก็คือรางวัลที่ท่านจะได้รับจะเป็น Exclusive เอ่อแพ็กเกจนะครับมูลค่า สี่พัน บาท ก็คือเอ่อในรางวัลนั้นจะมีที่นั่งฝั่งหลังคา สอง ที่นั่งครับ แล้วก็ได้ถ่ายรูปร่วมกับเอ่อนักฟุตบอลซูเปอร์สตาร์ในสนามครับ แล้วก็ได้รับเสื้อทีมชาติไทยพร้อมลายเซ็นของนักฟุตบอลครับ แล้วก็นี่ก็เป็นจะเป็นของสัมมนาคุณที่มอบให้ด้วยนะครับ แล้วก็เรามาดูผู้เอ่อผู้ลุ้นที่จะได้รับรางวัลนี้กันเลยนะครับ ท่านแรกนะครับ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวช่วยพักแล้วก็ลง ท่านที่สองนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ครับ รายชื่อทั้งสี่ท่านนี้คือผู้ที่กดแชร์กดไลค์มาเม้นใน แฟนเพจของครอบครัว Piman นะครับคือคือตัวหารน้อยมากครับคือแค่สี่ท่านแล้วก็รางวัลใหญ่มากจริงๆ คือเดี๋ยวเชิญ เขย่าด้วยครับเขย่าเขย่า โอเค มาเอ่อท่านแรกเลยนะครับ ที่จะได้รับ เอ่อขอแสดงความยินดีกับคุณเมธีครับ เมธีบุญพิเชษวงศ์ครับ โอเคครับ แล้วต่อไปคือจะเป็นการจับ ตัวสำรองเหมือนกับว่าถ้าคุณเมธีไม่สะดวกที่จะรับก็คือจะเป็นท่านนี้ท่านที่จะเป็นตัวสำรองนะครับ โอเค
ถ้าไม่มีอะไรแปลก
อ๋อเป็นคนวันวิภาครับ ทับแพงพันธ์ครับไม่ทราบว่านามสกุลอ่านถูกหรือเปล่านะครับ โอเคขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยครับนี่คือคุณเมธีนะครับจะได้รับรางวัลแต่ถ้าคุณเมธีไม่สะดวกที่จะรับก็จะเป็นคุณวันวิภานะครับ ทางครอบครัว Piman ก็ขอเอ่อ ขอบ๊ายบายไปก่อนนะครับขอบคุณครับ